ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอที่สำนักพ่อ
ร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะ
เป็น
เป็นกันเองมากเลย
เป็นลูกศิษย์ค่ะเป็นลูกศิษย์
เหรอแล้วเป็นไงนะงานเยอะไหมนี่ก่อนมาจะมาเล่นที่งานพ่อไปเล่นที่ไหนมาได้ข่าวงานเยอะนี่
อ๋อค่ะใช่เพิ่งไปเล่นที่โคมาค่ะ
โคลัมเบีย
โคราชนี่เองค่ะ ไปเล่นงานฝั่งลูกนิมิตมาค่ะ
อ๋อ งานวัดอะสิแล้วเป็นไงแล้ว
ถูกต้อง
งานเยอะแยะแล้วอาหารการกินนี่กินอะไรทำไมดูแลตัวเองดีจังเลย
อุ้ยจริงๆหนูเป็นคนกินเยอะมากเลยนะ
กินอะไรมั่งลูก
กินทุกอย่างเลยแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่ป๊อแต่
เฮ้ย
ไปได้
เมนูอาหารตามสั่งพระรามเก้า
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเฉียบเฮ้ยแล้ววัยรุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับหนูแล้วแม่แม่ล่ะแม่แม่เนี่ยมีไหมแม่แม่เนี่ยมาดูอ่ะมีใคร
แฟนคลับเยอะ รุ่นใหญ่ก็มี
เยอะมากค่ะมีเยอะมากไม่ว่าจะแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สำอางพิจิตรแล้วก็แม่พี่มาด้วยไหมคะ
มั่งแม่ไหนมั่ง
แม่บีทำไปได้
ห้ามขึ้นนะ
Well, get out and let our bodies It's
เฮ้ยตายแล้ว ของขึ้นเหมือนกันโดนของไอ้หนูของขึ้น ลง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 
เอ้า เฮ้ย
อ๋อปวดเลยค่ะปวดเลยอ๋อ
ปวดตัว
ใช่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 
ใช่ด้วยใช่ด้วย ผมเก่งไหมพ่อผมทายถูกอ่ะ
ของขึ้นมันก็ปวดร้าว